ใครนะคะที่เป็นแบบนี้บ้างคะกว่าจะเริ่มได้นะคะ บิดเบียน อืดออด ข้ออ้าง แล้วก็เครียด เนี่ยแหละค่ะ สิ่งเนี้ยมันก่อให้เกิดทำให้เรานะคะ ไปไม่ถึงในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ ถ้าสมมติคุณตั้งเป้าหมายว่า คุณอยากจะปลดหนี้ได้หนี้ของแต่ละคนไม่เท่ากันหนี้ของแต่ละคนก็สร้างไม่เหมือนกันหนี้ของแต่ละคนก็เป็นหนี้ไม่เหมือนกันค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าส่วนตัวยาดาเองถามว่าเป็นไหมก็เป็นค่ะ แต่ก็ยังใช้เขาไม่หมดเหมือนกันค่ะ แต่เราทำยังไงล่ะ เราถึงจะใช้เขาหมดอย่างน้อยคือหนึ่งคือเราต้องเจรจา เพราะการเจรจาเป็นสิ่งสำคัญในการปลดหนี้หรือในสิ่งที่เราทำถ้าเขาไม่ให้เราเจรจา คุณต้องมีคำบางคำที่พูดให้เขาเจรจากับเราให้ได้ หรือทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เรานะคะ เราพูดง่ายๆคือเราต้องเป็นตัวหลัก อย่าให้เขาเป็นตัวหลัก ถ้าเขาเป็นตัวหลักเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง แต่ถ้าเราเป็นตัวหลักเราสามารถเจรจาได้ ในที่นี้เราต้องเจรจา คุณจะมีมากมีน้อย มีเท่าไหร่ให้พูดให้คุยให้กระจ่างในสิ่งที่คุณจะทำนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ